สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับ AjBee เล่าเรื่อง Tech ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสำคัญมากๆเลยนะคะ เรื่องเครื่องมือที่ช่วยให้นักออกแบบเข้าใจผู้ใช้งาน หรือที่เรียกว่า UX Design นั่นเองค่ะ เพราะหัวใจสำคัญเลยคือเราต้องเข้าใจปัญหา ความต้องการจริง ๆ ของคนที่จะมาใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเนาะถึงจะสร้างของที่มันตอบโจทย์ได้จริง ๆ วันนี้เราก็จะมาดูกันค่ะว่ามีเครื่องมืออะไรบ้างที่เขาใช้กัน โดยอิงจากหลาย ๆ แหล่งเลยทั้ง Studio Blog Senna Labs Designo มีจาก Reddit ด้วย แล้วก็ข้อมูลอื่น ๆ และที่สำคัญมาก ๆ ที่เราจะเจาะลึกกันวันนี้ ก็คือเรื่องปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ค่ะ ว่ามันเข้ามาเปลี่ยนวงการนี้ยังไงบ้าง
ใช่ครับ เรื่อง AI เนี่ยกำลังมาแรงมากจริง ๆ ในวงการ UX UI นะครับ มันไม่ใช่แค่เข้ามาช่วยให้ทำงานเร็วขึ้นเฉย ๆ นะ แต่เหมือนกับว่ามันกำลังจะเปลี่ยนวิธีคิดวิธีทำงานของดีไซเนอร์ไปเลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่า AI มันเข้ามาช่วยตรงไหนได้บ้าง แล้วก็ดีไซเนอร์อย่างเราๆเนี่ยต้องปรับตัวยังไง ต้องมีskill อะไรเพิ่มบ้างในยุคนี้ครับ
โอเคค่ะ น่าสนใจมาก ๆ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ มาแกะกล่องเรื่องนี้กัน เริ่มจากเครื่องมือพื้นฐานก่อนเลยที่นักออกแบบใช้ทำความเข้าใจผู้ใช้กันมานานแล้วว่า มีอะไรบ้าง แต่ละอย่างมันเด่นยังไงคะ ในบทความของ Studio เขาพูดถึงเครื่องมือเยอะเหมือนกันนะคะ เกือบ 10 อย่างเนี่ย ตัวแรก ๆ ที่มักจะพูดกันถึงกันเลยก็คือ Empathy Map ใช่ไหมคะ อันนี้มันช่วยให้เข้าใจผู้ใช้ในมุมไหนเป็นพิเศษคะ
ครับ Empathy Map นี่เป็นเครื่องมือเริ่มต้นที่ดีมาก ๆ เลยครับ มันเหมือนกับช่วยให้ทีมสวมบทบาทเป็นผู้ใช้จริง ๆ ลองเข้าไปอยู่ในมุมมองเขาดูว่าเขาพูดอะไรออกมา เขาทำอะไรจริง ๆ แล้วก็เทียบกับสิ่งที่เขาคิด หรือรู้สึกอยู่ข้างในลึก ๆ ซึ่งบางทีมันอาจจะไม่ตรงกันก็ได้นะครับ การแยกแยะตรงนี้นี่สำคัญมาก บางทีเราอาจจะลงลึกไปถึงว่าเขาได้ยินอะไรมาบ้าง hear หรือเห็นอะไรเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เรา see แล้วก็แน่นอนคือ pain point ปัญหาของเขาคืออะไร และเขาคาดหวังอะไร gain หัวใจสำคัญคือสร้างความเข้าใจแบบลึกๆอะครับ ไม่ใช่แค่ผิวเผิน
อืการพยายามทำความเข้าใจความคิดความรู้สึกนี่สำคัญจริง ๆ นะคะ แต่ว่ามันมีความเสี่ยงไหมคะ ที่เราจะเผลอเอาความคิดของทีมเราเอง ใส่เข้าไปใน Empathy Map แทนที่จะเป็นของผู้ใช้จริงๆอะค่ะ มีวิธีป้องกันเรื่องนี้ไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ นี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไม Empathy Map ที่ดีเนี่ย มันต้องอิงจากข้อมูลจริง อย่างเช่นบทสัมภาษณ์ที่เราไปคุยกับผู้ใช้มา หรือข้อมูลจากการสังเกตพฤติกรรมเขาจริง ๆ หรือผลสำรวจ ไม่ใช่การที่เรานั่งเทียนคิดกันเองในห้องประชุมนะครับ การใช้ข้อมูลจริง ๆ พวกนี้แหละครับ ที่จะช่วยลดอคติหรือ bias ของเราลงไปได้ แล้วก็ทำให้แผนภาพมันสะท้อนตัวตนผู้ใช้ได้แม่นยำขึ้นครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือต้องมีข้อมูลจริงมายืนยัน ไม่ใช่มโนเอาเองเนาะ ทีนี้พอเราเริ่มเข้าใจความคิดความรู้สึกเขาแล้ว ถ้าอยากจะเห็นภาพรวมว่าเส้นทางที่เขาใช้งานผลิตภัณฑ์เรา ตั้งแต่ต้นจนจบเลยเนี่ยมันเป็นยังไง ต้องใช้เครื่องมือตัวไหนต่อคะ
ตัวนั้นก็คือ Customer Journey Map หรือ CJM ครับ พอเราเข้าใจแล้วว่า ใครคือผู้ใช้ของเราจาก Empathy Map ใช่ไหมครับ ทีนี้ CJM จะมาช่วยให้เราเห็นว่าเขาทำอะไรบ้างตลอดเส้นทางเลย ตั้งแต่ตอนที่เขาเริ่มสนใจผลิตภัณฑ์เรา เริ่มหาข้อมูลเปรียบเทียบกับคู่แข่ง ตัดสินใจซื้อ ไปจนถึงหลังการใช้งาน หรือแม้กระทั่งการบอกต่อให้คนอื่นฟัง จุดเด่นมาก ๆ ของ CJM คือมันไม่ได้ดูแค่การกระทำ action นะครับ แต่มันจะติดตามความคิด mindset แล้วก็อารมณ์ emotion ของผู้ใช้ในแต่ละขั้นตอนไปด้วย ซึ่งบ่อยครั้งเขาจะทำเป็นกราฟเส้นขึ้นขึ้นลงลงทำให้เราเห็นชัดเลยว่า เอ๊ะ ช่วงไหนที่ผู้ใช้happy ช่วงไหนที่เขาเริ่มหงุดหงิด เจอปัญหาหรือเกิด pain point ขึ้นมา
โห แสดงว่า CJM นี่เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากเลยนะคะ ในการหาจุดที่เราต้องเข้าไปปรับปรุงประสบการณ์ผู้ใช้ เพราะมันเหมือนชี้เป้าได้ชัดเลยว่า ปัญหามันอยู่ตรงไหนในเส้นทางของเขา
ถูกต้องเลยครับ มันช่วยให้ทีมเห็นภาพรวม แล้วก็ระบุ opportunities หรือโอกาสในการพัฒนาในแต่ละขั้นตอนได้ตรงจุดมาก ๆ ไม่ใช่การเดาสุ่มเอา แต่เป็นการปรับปรุงที่อิงจากประสบการณ์จริง ๆ ของผู้ใช้เลยครับ
และถ้าสมมติว่าปัญหาที่เราเจอใน CJM เนี่ย มันดูซับซ้อนกว่านั้นล่ะคะ แบบว่ามันไปเกี่ยวกับระบบหลังบ้าน หรือส่วนอื่น ๆ ที่ผู้ใช้มองไม่เห็นด้วย มีเครื่องมืออะไรที่ช่วยให้เรามองภาพได้กว้างขึ้นไปอีกไหมคะ
มีครับ ถ้าต้องการมองให้ลึกไปถึงระบบเบื้องหลังที่คอย support อยู่เนี่ย เราต้องใช้ตัว Service Blueprint ครับ ลองนึกภาพเหมือนละครเวทีนะครับ CJM เนี่ยคือสิ่งที่เราเห็นบนเวทีที่ผู้ชมเห็น แต่ Service Blueprint เนี่ยมันจะเปิดให้เราเห็นทั้งหมดเลย ทั้งสิ่งที่เกิดขึ้นหน้าเวที front stage ที่ลูกค้าเจอ แล้วก็สิ่งที่ทีมงานทำอยู่หลังเวที backstage ที่ลูกค้าไม่เห็น รวมถึงพวกระบบสนับสนุนต่างๆ support processes ที่ทำให้บริการทั้งหมดมันเดินหน้าไปได้อย่างราบรื่น เครื่องมือนี้จะสำคัญมาก ๆ เลยครับ เวลาที่เราจะแก้ปัญหาที่มันอยู่ที่ต้นตอจริง ๆ ซึ่งบางทีมันอาจจะซ่อนอยู่ในกระบวนการภายใน ที่เรามองไม่เห็นจากแค่มุมของ user อย่างเดียวครับ
โอ้โห น่าสนใจมากค่ะ เหมือนการเชื่อมโยงประสบการณ์ของลูกค้า เข้ากับการทำงานจริง ๆ ข้างในองค์กรเลยนะคะ นอกจากนี้ยังมีเครื่องมืออื่น ๆ อีกไหมคะที่น่าสนใจ อย่างที่เห็นใน list มี stakeholder map หรือ mental model อะไรพวกนี้ค่ะ
ใช่ครับ มีหลายตัวเลย Stakeholder Map ก็สำคัญนะครับในการทำงานจริง เพราะโปรเจกต์หนึ่งๆ มันมีคนเกี่ยวข้องเยอะ ตัวนี้จะช่วยให้เราเห็นภาพรวมว่า ใครมีส่วนได้ส่วนเสียบ้าง ใครมีอำนาจตัดสินใจ ใครได้รับผลกระทบ เพื่อที่เราจะได้วางแผนการสื่อสาร หรือการทำงานร่วมกับทุกฝ่ายได้ดีขึ้น ส่วน mental model versus conceptual model อันนี้เป็นแนวคิดที่สำคัญมากสำหรับนักออกแบบ คือมันเตือนใจเราว่าความเข้าใจเดิม หรือภาพในหัวที่ผู้ใช้มีต่อสิ่งต่างๆ อยู่แล้ว mental model เนี่ย มันอาจจะไม่ตรงกับ interface หรือระบบที่เราออกแบบขึ้นมาใหม่ conceptual model ก็ได้ ถ้ามันต่างกันมากๆ ผู้ใช้ก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมมันใช้งานยากจัง ทำไมมันไม่เหมือนที่คิดไว้เลย หน้าที่ของดีไซเนอร์ก็คือ พยายามออกแบบ conceptual model ให้มันสอดคล้อง หรือใกล้เคียงกับ mental model ของผู้ใช้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
ฟังดูแล้วเครื่องมือแต่ละอย่างก็มีจุดแข็ง มีมุมมองที่แตกต่างกันไปนะคะ แต่เหมือนว่าเป้าหมายหลักของทุกตัวเลยก็คือการพยายามทำความเข้าใจผู้ใช้ให้ลึกซึ้งที่สุด ก่อนที่เราจะลงมือออกแบบจริง
ถูกต้องครับ และเครื่องมือเหล่านี้ส่วนใหญ่มันก็จะถูกนำมาใช้ภายใต้กรอบการทำงานที่ใหญ่ขึ้นไปอีก อย่างเช่น Design Thinking ที่เน้นกระบวนการ 5 ขั้นตอน คือ Empathize Define Ideate Prototype Test โดยมีผู้ใช้เป็นศูนย์กลางจริง ๆ หรืออาจจะเป็น Lean UX ที่เน้นการสร้างวัดผล แล้วก็เรียนรู้ให้เร็วที่สุด Think Make Check เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างรวดเร็ว ปล่อยของเร็ว เอา feedback มาปรับปรุงไวๆ นอกจากนี้ก็ยังมีหลักการพื้นฐานมาก ๆ อย่าง Usability Heuristics 10 ข้อของยาโคบนิลสันที่เหมือนเป็น guideline ที่ดีมาก ๆ ในการออกแบบ UI ให้มันใช้งานง่าย เช่น ระบบต้องบอกสถานะให้ชัดเจนนะ Visibility of System Status หรือต้องออกแบบให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่คนคุ้นเคยในโลกจริง Match System Real World อะไรพวกนี้ครับ สิ่งเหล่านี้คือรากฐานสำคัญของการออกแบบ UX ที่ดีเลยครับ
เอาละค่ะ เราพอจะเห็นภาพรวมของเครื่องมือ แล้วก็แนวคิดพื้นฐานในการทำความเข้าใจผู้ใช้กันไปแล้วนะคะ ทีนี้มาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญที่ตอนนี้ทุกคนกำลังพูดถึงกันเยอะมาก AI ค่ะ AI เข้ามาเปลี่ยนเกมในโลก UX UI อย่างไรบ้างคะ ดูเหมือนว่าบทบาทมันจะเพิ่มขึ้นเร็วมากๆเลยช่วงนี้
โอ้โห เปลี่ยนแปลงเยอะมากจริง ๆ ครับ โดยเฉพาะพวก generative AI เนี่ยกำลังกลายเป็นเครื่องมือสำคัญมาก ๆ เลย อย่างที่ข้อมูลจาก CEA หรือ Seller Labs เขาวิเคราะห์ไว้นะครับ มันเข้ามาเป็นเหมือนผู้ช่วยอัจฉริยะเลย ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ ลดเวลาในการทำงานที่มันซ้ำๆซากๆ ลงไปได้เยอะ แล้วก็เปิดความเป็นไปได้ใหม่ ๆ ในการออกแบบด้วย อย่างที่ Good Firms เขาชี้ให้เห็น AI มันไม่ได้จะมาแทนที่ดีไซเนอร์นะครับ แต่มันมาช่วยขยายขีดความสามารถของเราให้มากขึ้น
มาดนี่น่าสนใจจังเลยค่ะ ขยายในแง่ไหนบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะว่า AI มันเข้ามาช่วยในขั้นตอนไหนของการออกแบบได้บ้าง
ได้เลยครับ จริงๆ มันเข้ามาช่วยได้แทบจะทุกขั้นตอนเลยนะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบกระบวนการเลย ลองดูเป็นกลุ่มๆ นะครับ อย่างแรกเลยคือช่วง Research และทำความเข้าใจผู้ใช้ AI นี้เก่งเรื่องการประมวลผลข้อมูลมากๆ ครับ อย่างพวกเครื่องมือ Perplexity ก็ช่วยให้เราหาข้อมูลเชิงลึกหรือ Insight ได้เร็วขึ้นมาก หรืออย่าง ChatGPT เนี่ย เราสามารถโยนข้อมูลดิบจากการสัมภาษณ์หรือผลสำรวจเยอะๆ เข้าไปให้มันช่วยวิเคราะห์ สรุปใจความสำคัญ หา pattern หรือดู sentiment ได้ในเวลาแป๊บเดียวเลย ซึ่งเดิมทีงานพวกนี้อาจจะต้องใช้เวลาเป็นวันๆเลยนะครับ
อืม จริงด้วยค่ะ การวิเคราะห์ข้อมูลเยอะๆ นี่มันกินเวลาจริง
ใช่ครับ แล้วก็มาถึงช่วง ideate และสร้างต้นแบบ ตรงนี้ AI ก็ช่วยเร่งความเร็วได้มหาศาลเลย เครื่องมืออย่าง Framer AI UseArt หรือ Relume เนี่ยสามารถสร้าง wireframe หรือ layout พื้นฐานออกมาให้เราดูได้ในไม่กี่นาทีเลยครับ มันทำให้นักออกแบบมีจุดเริ่มต้นหลาย ๆ แบบ เอาไปต่อยอดได้เร็วขึ้นมาก ๆ หรือจะใช้สร้าง Prototype แบบง่าย ๆ เร็ว ๆ เพื่อทดสอบไอเดียเบื้องต้นก็ได้เหมือนกัน
การที่ AI สร้าง wireframe ได้เร็วนี่น่าสนใจนะคะ แต่เคยเห็นใน Reddit มีคนคุยกันเหมือนกันว่าผลลัพธ์มันอาจจะยังดูธรรมดาธรรมดาไม่ได้ว้าวมาก แล้วอย่างนี้คุณค่าของนักออกแบบจะอยู่ตรงไหนคะ ถ้า AI มันทำส่วนนี้ได้อะ
คำถามนี้สำคัญมากเลยครับ และนี่คือจุดที่บทบาทของนักออกแบบกำลังเปลี่ยนไปจริง ๆ จากเดิมที่เราอาจจะเป็นผู้สร้างทุกอย่างตั้งแต่ศูนย์ อาจจะเปลี่ยนไปเป็นผู้กำหนดทิศทาง Director และผู้คัดสรร Curator มากขึ้น คือ AI มันให้วัตถุดิบหรือสร้างทางเลือกมาให้เราเยอะแยะเลย แต่นักออกแบบคือคนที่จะต้องใส่เรื่องกลยุทธ์ บริบททางธุรกิจ ความเข้าใจผู้ใช้อย่างลึกซึ้ง แล้วก็รสนิยมหรือมุมมองของเราลงไป เพื่อเลือกปรับปรุง หรือต่อยอดสิ่งที่ AI สร้างขึ้นมาให้มันดีที่สุด ตอบโจทย์ที่สุดครับ รวมถึงการใช้ AI ช่วยสร้างเนื้อหาเบื้องต้น อย่างใช้ ChatGPT หรือ Jasper ช่วยเขียน Copy หรือใช้ AI ช่วยเลือกองค์ประกอบดีไซน์ เช่น สี หรือฟอนต์ด้วย Chroma หรือ FontJoy มันก็การทำงานร่วมกันในลักษณะนี้แหละครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือ AI เป็นเครื่องมือช่วยคิดช่วยสร้าง แต่คนยังต้องเป็นคนตัดสินใจเลือกแล้วก็ปรับแต่งให้มันดีที่สุด
ถูกต้องครับ แล้วก็มีส่วนช่วงออกแบบและพัฒนา UI ตอนนี้ก็มีปลั๊กอินใน Figma หรือเครื่องมืออื่น ๆ ที่ช่วยแปลงดีไซน์เป็นโค้ดได้เลยทำให้ลดงาน routine ของ Developer ลงไปได้ หรืออย่าง Relume ก็ช่วยสร้าง style guide จากดีไซน์ที่เราทำใน Figma ได้เร็วขึ้นมาก ๆ สุดท้ายคือช่วงทดสอบและปรับปรุง AI อย่าง Hotjar หรือ Crazy Egg ก็สามารถช่วยวิเคราะห์ข้อมูลพฤติกรรมผู้ใช้บนหน้าเว็บได้ อย่างพวก Heat Map หรือ Click Tracking แล้วมันก็ให้คำแนะนำได้ด้วยนะครับว่าควรจะปรับ UI ตรงไหน เช่นปุ่ม CTA สี หรือ Layout เพื่อเพิ่ม Conversion หรือจะใช้ AI ช่วยวิเคราะห์ feedback จากการทำ User Testing ก็ได้ ให้มันช่วยจัดกลุ่มความคิดเห็นที่เป็น positive หรือ negative ออกมาให้เราดูง่ายขึ้น
โอ้ฟังดูแล้วเหมือน AI มันเข้ามาเป็นเครื่องมือเสริมในกระบวนการ Design Thinking ได้ครบวงจรเลยนะคะ ตั้งแต่ Empathize ก็ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลได้เร็วขึ้น Define ก็ช่วยสังเคราะห์ออกมาเป็น Persona หรือ Journey Map Ideate ก็ช่วยระดมไอเดียได้เยอะแยะ Prototype ก็ช่วยสร้างต้นแบบเร็วๆได้ แล้วก็ Test ก็ช่วยวิเคราะห์ feedback ได้อีก
ใช่เลยครับ มันเหมือนเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาในแต่ละขั้นตอนเลย ทำให้กระบวนการมันเร็วขึ้น แล้วก็อาจจะได้มุมมองที่กว้างขึ้นด้วย จากข้อมูลที่ AI ช่วยประมวลผลมาให้เราครับ
การเปลี่ยนแปลงที่มันเข้ามาเยอะขนาดนี้ แน่นอนว่าต้องกระทบต่อบทบาทแล้วก็ทักษะที่นักออกแบบยุคนี้ต้องมีแน่ ๆ เลยค่ะ แหล่งข้อมูลอย่าง Designable หรือ McKinsey เขาก็พูดถึงเรื่องนี้กันเยอะ มันเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนคะ
การเรื่องตำแหน่งงานในอนาคตไว้นะครับ นักออกแบบยุคนี้ต้องมีทักษะที่หลากหลายมากขึ้น หรือที่เขาเรียกว่าเป็น multifaceted นะครับ ไม่ใช่แค่เก่งเชี่ยวชาญด้านดีไซน์อย่างเดียวที่เป็นรูปตัว T หรือ T shape แต่ต้องรู้รอบมากขึ้น ต้องเข้าใจบริบททางธุรกิจ business acumen ด้วย ต้องมีความคิดเชิงกลยุทธ์ strategic thinking ต้องปรับตัวเร็วมาก ๆ adaptability มีทักษะทางเทคนิคในระดับที่พอเข้าใจได้ และก็แน่นอนว่าต้องมีความคิดสร้างสรรค์ creative mindset อยู่ ทาง McKinsey เขาก็ชี้เหมือนกันครับว่าบริษัทใหญ่ ๆ ตอนนี้มองหาคนที่เป็น business thinker problem solver และก็ critical thinker มากขึ้นเรื่อย ๆ
หมายความว่านักออกแบบต้องคิดเรื่องธุรกิจมากขึ้นหรอคะ ไม่ใช่แค่คิดเรื่องความสวยงาม หรือการใช้งานง่ายเหมือนเมื่อก่อนอย่างเดียว
ถูกต้องครับ คือต้องสามารถเชื่อมโยงงานดีไซน์ที่เราทำเข้ากับเป้าหมายทางธุรกิจขององค์กรให้ได้ และก็อีกทักษะที่สำคัญมาก ๆ คือต้องเรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกับ AI ครับ ไม่จำเป็นว่าต้องเขียนโค้ด AI เป็นนะครับ แต่ต้องเข้าใจหลักการทำงานของมัน ว่ามันทำงานยังไง มันเก่งอะไร มันไม่เก่งอะไร เพื่อที่เราจะสามารถออกแบบ interaction ที่เหมาะสมกับ AI ได้ อย่างใน Reddit เนี่ยมีการพูดคุยกันเยอะเลยครับ เรื่องการออกแบบสำหรับ AI Designing for AI เช่น เราจะจัดการกับความไม่แน่นอนของผลลัพธ์ที่มาจาก AI ยังไง จะอธิบายการทำงานของ AI ให้ผู้ใช้เข้าใจง่าย ๆ ได้อย่างไร จะออกแบบระบบ feedback ให้ AI มันเรียนรู้จากผู้ใช้ได้ดีขึ้นได้ยังไง หรือจะตั้งความคาดหวังของผู้ใช้ user expectation ให้มันเหมาะสมกับความสามารถของ AI ได้ยังไง เรื่องพวกนี้กลายเป็นโจทย์ใหม่ที่ท้าทายสำหรับนักออกแบบ UX UI เลยครับ ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มมีเครื่องมือหรือ framework อย่าง Shape of AI หรือ HAX Toolkit ของ Google ออกมาช่วยไกด์ในเรื่องนี้บ้างแล้ว
และเรื่องจริยธรรม ethics ในการใช้ AI ล่ะคะ อันนี้เราต้องใส่ใจมากน้อยแค่ไหนคะ เห็นมีการพูดถึงใน Design Phil แล้วก็ Reddit เหมือนกัน
เป็นประเด็นที่สำคัญมาก ๆ ขึ้นเรื่อย ๆ เลยครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องนามธรรมสวย ๆ นะครับ แต่มันเป็นเรื่องของความรับผิดชอบในการออกแบบจริง ๆ อย่างเช่น เราต้องระวังเรื่อง bias หรืออคติที่อาจจะแฝงอยู่ในข้อมูลที่ AI ใช้เรียนรู้ ซึ่งมันอาจจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่เป็นธรรมกับผู้ใช้บางกลุ่มได้ หรือการออกแบบที่จงใจหลอกล่อผู้ใช้ หรือที่เรียกว่า dark patterns เนี่ย ก็ต้องระวังมากขึ้นเมื่อมี AI เข้ามาเกี่ยวข้อง รวมถึงเรื่องการปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ใช้ด้วย ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่นักออกแบบยุคนี้ต้องคำนึงถึงอย่างจริงจังเลยครับ ในการทำงานร่วมกับ AI
ฟังดูแล้ว AI นี่เหมือนจะเป็นทั้งโอกาสแล้วก็ความท้าทายในเวลาเดียวกันเลยนะคะ ตกลงแล้วมันเป็นมิตรหรือเป็นศัตรูกับนักออกแบบกันแน่คะ
ผมมองว่ามันเป็นผู้ช่วยอัจฉริยะ หรือคู่คิด Copilot มากกว่าจะเป็นศัตรูนะครับ อย่างที่Designoo เขาสรุปไว้น่าสนใจครับว่า AI มันไม่ได้จะมาแทนที่มนุษย์ในงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ที่ซับซ้อน การตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ หรือความเข้าใจในมนุษย์อย่างลึกซึ้งหรอกครับ แต่มันมาช่วยเสริมพลังให้เรามากกว่า ช่วยให้เราทำงานที่มันซ้ำซากจำเจได้เร็วขึ้น มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจที่ดีขึ้น แล้วก็มีเวลาเหลือไปโฟกัสกับงานที่ต้องใช้ความเป็นมนุษย์มากขึ้น ทาง Gartner เขาก็มีรายงานนะครับว่าบริษัทที่ลงทุนพัฒนาทักษะพนักงาน ให้ทำงานร่วมกับ AI ได้เนี่ยสามารถเพิ่ม productivity ได้ถึง 40%เลยทีเดียว สิ่งสำคัญที่สุดคือทักษะของมนุษย์ เช่น critical thinking problem solving creativity เนี่ยยังคงเป็นหัวใจหลักอยู่อย่างที่ Base Playhouse เขาเน้นย้ำเลยครับ เราแค่ต้องเรียนรู้วิธีที่จะใช้เครื่องมือใหม่นี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเท่านั้นเอง
อีกหนึ่งที่น่าสนใจถึงการขามนาค่ะ Ivory Solutions ที่เขาพูดถึงการนำ AI มาใช้กับการตลาดแบบเฉพาะบุคคล หรือ personalized marketing โดยใช้หลักจิตวิทยาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เรื่องนี้เป็นยังไงเหรอคะ
ใช่ครับ อันนี้น่าสนใจมาก คือ generative AI เนี่ย มันเก่งเรื่องการประมวลผลข้อมูลลูกค้าจำนวนมหาศาลใช่ไหมครับ มันเลยสามารถสร้างปฏิสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าเป็นส่วนตัวมาก ๆ กับลูกค้าแต่ละคนได้แบบ real time เลย โดยที่เบื้องหลังเนี่ยมันอาศัยหลักการทางจิตวิทยาเข้ามาช่วยเลยครับ เช่น principle of relevance หรือหลักความเกี่ยวข้อง คือคนเราใช้ความสนใจกับสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับตัวเองเป็นพิเศษ AI ก็จะช่วยคัดกรองนำเสนอเนื้อหา สินค้า หรือข้อเสนอที่มันตรงกับความสนใจ หรือพฤติกรรมที่ผ่านมาของลูกค้าคนนั้นจริง
อ๋อ เหมือนรู้ใจเราเลยใช่ไหมคะ
ๆ ประมาณนั้นเลยครับ แล้วก็มี the need for individuality คือทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าแบรนด์มองเห็นเขา เข้าใจเขาเป็นรายบุคคลนะ ไม่ใช่แค่ลูกค้าด้านด้านทั่วไป The endowment effect อันนี้คือการสร้างความรู้สึกว่าสินค้าหรือบริการนั้นๆ มันเหมือนถูกสร้างมาเพื่อเขาโดยเฉพาะทำให้ลูกค้ารู้สึกผูกพัน แล้วก็เห็นคุณค่าของมันมากขึ้น Reciprocity and trust การที่แบรนด์แสดงความพยายาม ที่จะเข้าใจและตอบสนองความต้องการเฉพาะบุคคลเนี่ย มันช่วยสร้างความรู้สึกขอบคุณ ความไว้วางใจ แล้วก็นำไปสู่ความภักดีต่อแบรนด์ในระยะยาวได้ สุดท้ายคือ cognitive fluency คือเมื่อประสบการณ์ที่ลูกค้าได้รับมันราบรื่น สอดคล้องกับสิ่งที่เขารู้อยู่แล้ว หรือตรงกับสิ่งที่เขากำลังมองหาพอดีเนี่ย มันจะทำให้เขารู้สึกดี ย่อยข้อมูลง่าย แล้วก็เปิดรับแบรนด์มากขึ้นครับ ตัวอย่างง่ายๆ ที่เราอาจจะเคยเจอ ก็เช่นฟีเจอร์ DJ ของ Spotify ที่มันเลือกเพลงให้เราฟังเหมือนมีคนจัดรายการส่วนตัวให้เราจริง ๆ หรือพวก AI agent ขององค์กรอย่าง Amity Bots ที่สามารถสนทนา ตอบคำถามแล้วก็แนะนำสิ่งที่เหมาะสมกับลูกค้าแต่ละคนได้จริง ๆ ครับ
โหการใช้หลักจิตวิทยาร่วมกับ AI เพื่อสร้าง personalization นี่มันดูทรงพลังมาก ๆ เลยนะคะ ทีนี้ถ้ามองไปข้างหน้าอีกหน่อยค่ะ ในปี 2025 หรือหลังจากนั้น แนวโน้มของ UX UI กับ AI มันจะเป็นไปในทิศทางไหนต่อคะ
แนวโน้มค่อนข้างชัดเจนเลยครับ จากหลาย ๆ แหล่งข้อมูลทั้ง Sana Labs Designel Base Playhouse สรุปได้ประมาณนี้ครับ อย่างแรกคือ การออกแบบอัตโนมัติจะเก่งขึ้นเรื่อย ๆ AI อาจจะสามารถสร้างเว็บไซต์หรือแอปที่ซับซ้อนขึ้นได้ทั้งระบบเลยทำให้กระแส No Code Low Code น่าจะยิ่งมาแรงขึ้นไปอีก ซึ่งบทบาทของนักออกแบบก็อาจจะต้องขยับไปทำงานในระดับที่สูงขึ้น คือการกำกับดูแล วางกลยุทธ์ แล้วก็ปรับแต่งผลลัพธ์ที่ได้จาก AI ครับ
อืม ก็น่าจะเป็นไปได้นะคะ
ครับ แล้วก็ personalization จะละเอียดและ real time มากขึ้น เว็บไซต์หรือแอปในอนาคต อาจจะปรับเปลี่ยนหน้าตา UI หรือเนื้อหาให้เข้ากับผู้ใช้แต่ละคนได้ทันทีณเวลานั้นๆ เลย แบบ real time จริงๆ การเชื่อมต่อกับโลกเสมือน AR VR จะสำคัญขึ้น การออกแบบ UX UI ก็ต้องเริ่มคำนึงถึงประสบการณ์ในมิติอื่นๆ นอกเหนือจากหน้าจอแบบเดิมๆ มากขึ้นแล้วครับ AI จะทำงานเชิงรุกมากขึ้น Agentic AI อาจจะมี AI agent ที่ได้รับเป้าหมายมา และสามารถทำงานต่างๆ ให้สำเร็จได้ด้วยตัวเอง โดยที่เราเข้าไปควบคุมน้อยลง ทีม Product ก็จะเปลี่ยนไป ต้องการคนที่มีทักษะหลาย ๆ หรือ multifaceted มากขึ้น ต้องเรียนรู้เร็ว ทำงานร่วมกันอย่างคล่องตัวมากขึ้น เน้น agility และสุดท้ายคือเรื่อง AI ethics and governance จะถูกให้ความสำคัญมากขึ้น องค์กรต่างๆ จะต้องมีนโยบายและแนวปฏิบัติที่ชัดเจนเกี่ยวกับการพัฒนาและใช้งาน AI อย่างรับผิดชอบมากขึ้นครับ
ฟังดูแล้ว AI นี้ไม่ใช่แค่เทรนด์ที่มาแล้วก็ไปนะคะ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของอนาคตจริง ๆ ที่ทั้งนักออกแบบทั้งธุรกิจต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วม แล้วก็ใช้ประโยชน์จากมันให้ได้
ต้องเลยครับ และมันก็นำมาสู่คำถามที่น่าสนใจ ชวนให้คิดต่อนะครับ ในเมื่อ AI มันสามารถทำงานออกแบบหลาย ๆ อย่างได้โดยอัตโนมัติแล้ว ตั้งแต่การวิเคราะห์ข้อมูล ไปจนถึงการสร้างอินเทอร์เฟซเบื้องต้น แล้วแก่นแท้ของความคิดสร้างสรรค์สำหรับนักออกแบบในทศวรรษหน้ามันจะเปลี่ยนไปอย่างไร อะไรคือคุณค่าเฉพาะตัวของมนุษย์ ที่จะยังคงสำคัญ และไม่สามารถทดแทนได้ด้วย AI ในกระบวนการออกแบบ อันนี้ก็เป็นคำถามที่น่าจะทิ้งไว้ให้ผู้ฟังได้ลองขบคิดกันต่อดูนะครับ
แล้วพบกันใหม่กับเรื่องเทคโนโลยีย่อยง่าย ๆ กับอาจารย์ BEP หน้า